Hello everyone, welcome back to my English class again. ยินดีต้อนรับนักเรียนกลับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของคุณครูอานะคะ ในวันนี้เราจะมาทำใบงานกันต่อนะคะหน้าสุดท้ายแล้วเนาะ แต่ก่อนที่จะทำใบงานนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมที่เราเคยเรียนกันไปก่อนนะคะนักเรียนเอาชีทขึ้นมาได้ยังเอ่ย ได้แล้วนะคะ เปิดไปที่คำศัพท์ควรรู้ในเรื่องนี้นะคะเรามาดูกัน อันแรกจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ Are you ready? Let's repeat after me. อ่านตามคุณครูนะคะ Weather weather สภาพอากาศ Windy windy มีลม Sunny sunny มีแดด Snowing snowing หิมะตก Raining raining ฝนตก Hot hot ร้อน Cold cold หนาวโอเคนะคะอันนี้คือเรื่องของสภาพอากาศใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะถามเกี่ยวกับสภาพอากาศนะ เราก็จะถามว่า What's the weather like? What's the weather like? ใช่ไหมคะ เราถามแบบนี้นะ แปลว่าอะไร แปลว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไร ถูกต้องไหมคะมันมี2คำถามใช่ไหมลูก คุณครูเคยสอนไป มันเพิ่มจากในชีตใช่ไหม ว่านอกจากจะถามว่า what's the weather like แล้วเนี่ย เราสามารถถามได้ว่า how ก็ได้นะคะ ใช้ how's นะ how's the weather นะคะ How's the weather นี่แบบนี้ก็ได้นะคะ How's ย่อมาจาก how is นะคะ the weather สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะ หรือ what's ค่ะ เหมือนกัน what's ก็ย่อมาจาก what is the weather like นะคะ ก็ย่อมาจาก what is นะคะ สภาพอากาศนะ เป็นอย่างไรเหมือนกันนะคะเวลาตอบคุณครูบอกว่าเราจะใช้ it's นำหน้าคำตอบใช่ไหมเช่น รูปแรก เป็นรูปอะไรคะ รูปฝนตก ใช่ไหม รูปฝนตก เราก็จะบอกว่า it's อะไรคะ raining ใช่ไหม it's raining นะคะรูปที่2คุณครูถามว่า how's the weather สภาพอากาศเป็นอย่างไรรูปที่2เด็กๆก็จะตอบว่า it's windy It's windy ใช่ไหมคะ มันเป็นยังไงคะ มันมีลมนะคะอันที่ 3 อันที่3อ่ะคุณครูอาปิดคำตอบไว้ก่อน อันที่ 3 คุณครูถามว่า What's the weather like? What's the weather like? สภาพอากาศแบบนี้เป็นยังไงคะ มีอะไรคะเนี่ย มีหิมะใช่ไหมมีหิมะ นักเรียนจะตอบคุณครูว่ายังไงคะ It's snowing. Very good. It's snowing ใช่ไหมคะภาพสุดท้าย ภาพสุดท้าย How is the weather? How is the weather? สภาพอากาศเป็นยังไงคะวันนี้ มันร้อนใช่ไหม หรือว่ามันมีแดดก็ได้ It's sunny. It's sunny หรือว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นไงคะ เหงื่อตกเลย It's hot. It's hot แบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เราก็มาพูดถึงเรื่องของการแต่งกาย ถูกไหมเรื่องเสื้อผ้าในสภาพอากาศต่างๆนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ มันจะมีในชีตอันนี้กับมีในสมุดนะที่คุณครูอาให้หนูเขียนเพิ่มลงไปใช่ไหมคะเรามาดูกันก่อนนะในชีตก่อนนะคะคำแรกค่ะ sweater sweater เสื้อกันหนาว shirt shirt เสื้อเชิ้ต trousers trousers กางเกงขายาว shorts shorts กางเกงขาสั้น dress dress ชุดกระโปรง hat hat หมวก socks socks ถุงเท้า shoes shoes รองเท้า โอเค ทีนี้คำศัพท์ของเราในชีตหมดแล้วนะคะนักเรียนก็มาดูเพิ่มนะในสมุดนะคะ อันนี้เราเขียนไปเมื่อวันจันทร์เนาะที่ผ่านมานี่เองนะคะคำว่ามาดูกันนะ อันไหนที่มันแตกต่างนะคะคำนี้ค่ะคำว่า t-shirt นะคะ t-shirt t-shirt ก็คือเสื้อยืดใช่ไหมคะ มันต่างจากเสื้อเชิ้ตยังไงนะ ถ้าเป็นเสื้อยืดจะเป็นแบบสวมหัว หรือเปล่า ถ้าเป็นเสื้อยืดนะคะ ถ้าเป็น T-shirt นะคะ จะเป็นแบบสวมหัวเข้าไปเป็นคอกลมนะ ส่วนถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ก็จะเป็นเสื้อที่มันมีคอปกนะ หรือถ้าเราดูง่ายๆก็คือเป็นเสื้อที่มันมีกระดุมอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้เรียกว่าเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตก็จะมีทั้งแขนสั้นและแขนยาวใช่ไหมลูกนะคะ ต่อไปส่วนกางเกง กางเกงเรามีทั้งสองคำแล้วเนาะ ทั้ง short แล้วก็ trousers นะคะ หมวกค่ะ มาดูที่หมวกนะ หมวกเนี่ยคุณครูอาให้ไป2คำ คำแรกก็คือ hat ที่เหมือนกับใบความรู้เมื่อตะกี้นะคะ ส่วนคำที่2คือคำว่า cap cap นะคะ cap แปลว่าหมวกแก๊ป แล้ว hat กับ cap ต่างกันยังไงนะคะ hat ก็คือหมวกทั่วๆไปนะ หมวกที่คุณแม่ใส่ หมวกที่คุณตาใส่ไปทำงาน ใส่ไปทุ่งนา ใส่ไปไร่นะคะ ส่วน cap นะ cap หมวกแก๊ปก็คือหมวกที่นักเรียนนิยมใส่ไปเที่ยว เป็นหมวกแล้วก็มีที่บังแดดข้างหน้านะคะ เราเรียกว่าหมวกแก๊ปนะคะก็จะแตกต่างกันนิดนึงเนาะ ส่วนอีกคำหนึ่งค่ะ อันนี้คุณครูอาก็เพิ่มให้นะ ก็คือคำว่า jacket jacket นะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ย เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้หนาวมาก ถูกไหมคะพอบ้านเราไม่ได้หนาวมาก บางทีเราก็ไม่ได้ใส่สเวตเตอร์นะ สเวตเตอร์คือเสื้อกันหนาวแบบใส่แล้วมันอบอุ่น ใส่ทางหัวสวมลงมานะคะ ส่วน jacket นะ jacket แปลว่าเสื้อคลุม ก็คือเสื้อกันหนาวเหมือนกัน แต่มันจะบางกว่าหน่อย แล้วมันจะมีซิป หรือมีกระดุมอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้เราก็ใช้คำว่า jacket นะคะ เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ แต่จะเป็นตัวสั้นนะลูกนะ ถ้าเป็นเสื้อที่มันมีกระดุมอยู่ข้างหน้า แล้วก็ตัวยาวๆนะ อันนั้นเราเรียกว่า coat นะคะ อีกแบบหนึ่งเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะคะทีนี้หลังจากที่เราได้เรียน2เรื่องนี้นะคะไปแล้วนะ เราก็จะเอามารวมกันนะคะ ในใบงานหน้าสุดท้ายนักเรียนเปิดใบงานหน้าสุดท้ายเลย นี่หน้านี้นะคะใบงานหน้าสุดท้ายหน้านี้นะคะเขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่าให้ draw and write นะคะ draw แปลว่าวาดภาพ write แปลว่าเขียนนะคะมาดูซิว่าเขาให้วาดภาพอะไรแล้วก็เขียนอะไรนะคะอ๋อ นี่ไง คุณครูมีพื้นที่ว่างให้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็มีตัวตั้งต้นให้เด็กๆว่า it's sunny it's sunny it's sunny แปลว่ามันมีอะไรลูก sunny sun พระอาทิตย์มีอะไรคะ มีแดด มันมีแดดใช่ไหมอ่ะทีนี้ I'm wearing ฉันจะใส่อะไรดีคุณครูอามีที่ให้หนู 3 ที่นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ที่อยู่ข้างบนตรงนี้ นะมาใส่มาเติม 3 ที่นะคะอ่ะเดี๋ยวค่อยเลือกเนาะอ่ะทีนี้นักเรียนก็เอามาเขียนไว้ตรงนี้เป็นเสื้อผ้านะคะที่จะใส่ตอนที่เป็นไงคะตอนที่มีแดดใช่ไหมหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วก็ให้วาดรูปนะวาดรูปอ่ะเวลามีแดดเราก็ต้องมีอะไรคะมีพระอาทิตย์ใช่ไหมมีพระอาทิตย์แล้ววาดตัวฉันนะวาดตัวฉันเด็กผู้ชายก็วาดผู้ชายเด็กผู้หญิงก็วาดผู้หญิงนะคะใส่ในสิ่งที่หนูเขียนมาตรงนี้ โอเคไหมคะนะอ่ะส่วนข้างนี้ it's อะไรคะ It's snowing It's snowing นะมันมีอะไรคะ snowing มันมีหิมะมันมีหิมะตกอุ้ยอยากให้มีหิมะตกที่บ้านเราจังเลยเนาะ It's snowing ค่ะมันมีหิมะตกเพราะฉะนั้น I'm wearing ฉันก็เลยใส่อะไรดีล่ะคุณครูก็ให้เลือกมาอีกกี่คำเหมือนกัน3คำนะคะเอามาใส่ตรงนี้เหมือนกันนักเรียนก็สามารถวาดภูเขาสีขาวๆมี snowman นะตุ๊กตาหิมะนะคะเสร็จแล้วก็วาดรูปตัวฉันเองใส่สิ่งของที่มีอยู่ตรงนี้ใส่เกินได้ไหม ใส่เกินก็ได้นะคะใส่เกินก็ได้เนาะ โอเคทีนี้เรามาดูคำศัพท์ที่อยู่ข้างบนบ้างนะคะว่ามีคำว่าอะไรนะ มีคำว่า shoes shoes shoe แปลว่า รองเท้านะคะ trousers trousers กางเกงขายาว shirt shirt เสื้อเชิ้ต socks socks ถุงเท้า hat hat หมวก sweater sweater เสื้อกันหนาว dress dress ชุดกระโปรง ทีนี้คุณครูคะหนูไม่อยากจะใส่ชุดกระโปรงหนูอยากจะใส่กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดได้ไหม คุณครูอาอนุญาตนะคะคุณครูอาอนุญาตสำหรับใครที่คิดว่าหนูไม่อยากใช้คำศัพท์ที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะแต่หนูอยากจะใช้คำศัพท์ที่อยู่ในนี้นะหนูอยากจะใส่กางเกงขาสั้น short กับเสื้อยืด t-shirt แล้วหนูก็อยากจะเก๋โดยการใส่ cap หมวกแก๊ปในฤดูร้อนนะคะ คุณครูอนุญาตให้หนูสามารถใช้คำศัพท์ในนี้ก็ได้ด้วย โอเคไหมคะแต่ต้องวาดรูปให้ถูกต้องนะคะโอเคนะวาดรูปเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปลงมาให้คุณครูอาให้คะแนนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาทบทวนกันว่าที่เราเรียนผ่านมาทั้งหมดมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ใครมีคำถามนะคะ ให้ส่งไลน์ไปถามคุณครูอาได้เลยนะคะ Goodbye, see you again next time. เจอกันใหม่ครั้งหน้า รีบไปทำการบ้านได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ